สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำฟักเชื่อมนะคะเอ่อเนื่องจากที่สวนของเรานะมีฟักเยอะเลยค่ะ ปีนี้เนี่ยลูกเนี้ยเฉพาะลูกเนี้ยแปดกิโลนะคะ เราก็เลยจะมาแปรรูปนะคะเพื่อนเพื่อนอันนี้คือน้ำปูนใสนะคะ ที่เราละลายใส่ขวดเอาไว้แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ ในกะละมังนะคะ อันนี้ส่วนผสมนะคะ ปริมาณเพื่อนๆสามารถ กะเอาได้นะคะ ตามปริมาณฟัก เวลาเราใส่หั่นฟักใส่ไปแล้วก็ให้ให้น้ำเอ่อน้ำปูนใส่ท่วมท่วมฟักนะคะ อันนี้เราก็จะใส่น้ำเพิ่มไปอีกนะคะเพื่อนเพื่อที่จะ เราจะกะให้ประมาณเอ่อฟักนะคะ ให้ท่วมฟักนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ฟักไปแล้วยังไม่ท่วมเราก็เปิดน้ำใส่เพิ่มได้นะคะ เพื่อนๆเมื่อเราหั่นฟักเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำลงแช่น้ำปูนใสเลยนะคะ เพื่อนลงนำลงใส่ลงไปแช่เลยนะคะ เราจะไม่ได้ล้างฟักนะคะ เพื่อนเราจะใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆตอนแช่ควรหาอะไรทับให้ตัวฟักจมลงไปในน้ำปูนใสนะคะ เพื่อนนี่นะคะ ชั้นที่สองเราก็จะหาอะไรทับไว้นะคะ เพื่อนฝาแล้วก็เนี่ยค่ะ ไม่ให้ไม่ให้เขาลอยนะคะ ขึ้นเหนือน้ำนะคะ เพื่อนนี่นะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อนในกระทะนี่คือน้ำเชื่อมนะคะเราเปลี่ยนหม้อนะคะแล้วเราก็จะใส่ฟักลงไปเลยนะคะเพื่อน ใส่ฟักลงไปเชื่อมประมาณยี่สิบนาทีนะคะเพื่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ เพื่อนตอนนี้ครบยี่สิบนาทีแล้วนะคะเราก็จะใส่หัวเชื้อใบเตยนะคะที่เป็นสีผสมอาหารนี้ลงไปนะคะเพื่อนเราอยู่ต่างแดนนะเราไม่มีใบเตยธรรมชาตินะคะเพื่อนเราก็เลยใช้เป็นตัวนี้แทนนะคะ แล้วก็รีบยกลงนะคะเพื่อน เพื่อนอันนี้เราปิดไฟแล้วนะคะยกลงถ้าใครใช้ใบเตยธรรมชาตินี่ต้องรีบยกนะคะเดี๋ยวเขาจะเหลืองนะคะอันนี้เราก็ยกลงเหมือนกันนะคะแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะเพื่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะคะพรุ่งนี้เช้านะคะเพื่อนเพื่อนหลังจากที่เราเอาทิ้งไว้หนึ่งคืนนะเราก็มาตักตักเนื้อฟักออกนะคะเพื่อน ตักออก ใส่ภาชนะไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆน้ำที่เหลือนะคะเราไม่ทิ้งนะคะเราจะใส่น้ำตาลเติมลงไปหนึ่งกิโลนะคะเพื่อละลายให้ให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะแล้วก็เอาไปตั้งไฟนะคะเพื่อน นำไปตั้งไฟนะคะ เพื่อนๆตอนนี้น้ำเชื่อมที่เราเติมน้ำตาลเรานำมาตั้งไฟก็เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ฟักลงไปกันนะคะ เพื่อนๆตอนนี้เราปิดไฟแล้วนะคะตั้งทิ้งไว้ห้านาทีนะคะก็นำไปรับประทานได้เลยนะคะ จัดใส่จานเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราพักไว้ห้านาทีนะคะนี่นะคะหน้าตาฟักเชื่อมของเรานะอันนี้เป็นแบบทานเล่นแบบโบราณนะคะเพื่อนๆ โอเคนะคะถ้าใครไม่มีใบเตยนะคะสามารถใช้ใบ หัวเชื้อใบเตยอย่างของเราได้นะคะอยู่ต่างแดนไม่มีใบเตยนะคะเพื่อนเราก็ใช้ตัวนี้แทนก็หอมอร่อยดีเหมือนกันสีสวยด้วยค่ะเพื่อนโอเคนะคะคลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของไอตัน Channel ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ